สวัสดีครับญาติธรรมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ออกมานอกสถานที่นะครับกับ มารน้อยบัญชาเทพนะครับ การแก้ปัญหาชีวิตด้วยการอุทิศบุญนะครับ ก็วันนี้นะบรรยากาศสบายๆนะครับ แดดร่มลมตกนะจะพูดถึงเรื่องอะไรดีนะที่ค้างไว้ก็คือพูดถึงเรื่องของการเบิกบุญ นะการอุทิศบุญเนี่ยเคยพูดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวทำสคริปต์อีกครั้งหนึ่งมีญาติธรรมนะหลายๆคนนะครับ จะถามว่าเอ๊ะอาจารย์ข้อสงสัยว่ามันแสงบุญเกิดยังไงนะ มันวิธีการยังไงเดี๋ยวผมจะทำสคริปต์อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการเบิกบุญก่อนนะครับ การเบิกบุญเป็นอย่างไร การเบิกบุญนะครับ ก็คือเวลาที่เราทำบุญเนี่ยไม่ว่าจะทำบุญด้วยทานนะครับ ด้วยการรักษาศีล ด้วยการภาวนานะการฟังธรรมนี่ก็เป็นบุญนะครับ เมื่อเราทำบุญนะครับณตอนนี้แสงบุญนะครับ หรือตัวบุญเนี่ยจะไปถูกเก็บไว้ที่ธนาคารบุญนะธนาคารบุญอยู่ที่ไหนล่ะ ธนาคารบุญก็อยู่ที่สถานที่แห่งหนึ่งนะครับ ที่ตามระดับชั้นนะครับ ระดับการทำบุญของเราในนั้นๆนะถามว่าเอ๊ะมันมีจริงๆเหรอนะครับแล้วก็คนที่ได้ จักษุทิพย์นะก็จะพิสูจน์เอานะครับ ในส่วนของตรงนั้นนะพิสูจน์ได้ในส่วนตรงนั้น ก็สำหรับการเบิกบุญนะครับ จะขอแนะนำว่าแบบนี้ดีกว่านะ เหมือนกับยกตัวอย่างว่า เรามีบุญอยู่เนี่ยก็เหมือนกับเงินในธนาคารนะครับ ที่เราได้ ฝากไว้นะฝากไว้ที่ไหนล่ะ ในธนาคารนะครับ บุญก็อยู่ในธนาคารเช่นกัน เวลาเราจะไปเบิกเงินนะครับ เราก็จะไปที่นายธนาคารใช่ไหมครับนายธนาคารก็ เวลาเราจะไปเบิกเนี่ยเราก็เขียนเอกสารนะต่างๆ เมื่อเขียนเอกสารเนี่ยเราไปยื่นให้นายธนาคาร ให้นายธนาคารเนี่ยทำเรื่องนะครับ เบิกเงินของเรามานะที่เก็บไว้มาใช้บุญก็เช่นกันครับ บุญก็สามารถเบิกได้นะเบิกยังไงนายธนาคารคืออะไรเราศาสนาพุทธครับ สิ่งที่พระพุทธองค์ท่านตรัสไว้ว่า3สิ่งนะครับ บนโลกนี้ ที่ นะ มีบารมีหรือมีพละกำลังนะที่สามารถเบิกบุญได้ก็คือ พระรัตนตรัยซึ่งประกอบด้วยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ดังนั้นเนี่ยสามสิ่งนี้จะเป็นนายธนาคารให้กับเรานะด้วยบารมีของท่านด้วยอำนาจของท่านเพราะฉะนั้นอยากจะเบิกบุญนะครับให้เราอธิษฐานว่า ด้วยอำนาจของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับข้าพเจ้าขอ บุญที่ข้าพเจ้าได้สะสมไว้นะครับ ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาตินะครับ ขอเชิญบุญเนี้ยมาให้กับ นายเวรนะครับ ให้กับเทวดาที่รักษานะหากให้กับนายเวรก็บอกว่าขออำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์โปรดดลบันดาลให้บุญข้าพเจ้าส่งไปถึงนายเวรนะครับ ที่มาถึงตัวข้าพเจ้า นี่ก็คือถ้าเบิกเราจะให้ใครก็เจาะจงไปเลยครับ ว่าเป็นนายเวรนะครับ เป็น ผู้ที่ปกปักรักษาเป็นเทวดาที่อยู่รอบๆบ้านเป็นผู้ที่คอยคุ้มครองเราเนี่ยตรงนี้ก็สามารถเบิกได้นะเอ๊ะบางคนถามว่าเอ๊ะเบิกได้มากน้อยแค่ไหนนะครับได้ทุกเวลาครับได้ทุกวันนะวันละ100เที่ยว1,000เที่ยวก็สามารถเบิกได้เพราะฉะนั้นนะครับการเบิกบุญก็สามารถ ช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้นอย่างไรนะวันนี้ก็จะบอกว่า อย่างไรก็คือเรานะครับไม่ได้ทำบุญเนี่ยอยู่ว่างก็ขออำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับโปรดดลบันดาลให้บุญของข้าพเจ้าส่งไปถึงนายเวรข้าแต่นายเวรนะข้าพเจ้าขอขมาท่านนะในการที่ข้าพเจ้าทำไปนี่ก็คือวิธีการนำบุญมาใช้นะนำบุญที่เราทำนะไม่ว่าจะภพใดพระชาติใดแล้วคนเราเนี่ยครับมีบุญมากมายมหาศาลถามว่าอาจารย์รู้ได้ยังไงถ้าไม่มีบุญนะครับ คงไม่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์แน่ๆนะในนี้พระพุทธเจ้าหรือพระพุทธองค์ท่านตรัสไว้ว่าการเกิดเป็นมนุษย์ยากสุดมาก นะครับการเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยยากมากเปรียบเหมือนเต่าตาบอดนะอยู่ในกลางทะเลสาบนะในกลางทะเลนะเต่าตัวหนึ่งนะครับซึ่งตาบอดด้วย100 ปีนะครับจะโผล่มาครั้งหนึ่งนะครับ โผล่มาเนี่ย ก็ยังมี ห่วงนะครับมีบ่วงนะหนึ่งห่วงที่เต่าเนี่ยสามารถลอดได้พอดีนะ100 ปีเต่าเนี่ยโผล่ขึ้นมาต้องให้ หัวของเต่าเนี่ยลอดห่วงได้พอดีเช่นกัน เนี่ยครับถือว่ามันยากมากทะเลทั้งทะเลนะครับเราก็ไม่รู้ว่าเต่าจะโผล่ตรงไหนแถมเต่าตาบอดด้วยถือว่าการเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยยากมากถ้าไม่มีบุญไม่สามารถเกิดมาเป็นมนุษย์ได้เพราะฉะนั้นทุกคนมีบุญครับทุกคนมีบารมีมีบุญขึ้นมาแต่ว่าเอ๊ะทำไมเกิดการแตกต่างกันก็อยู่ที่ว่าแต่ละคนทำมาในระดับไหนทำมาที่แตกต่างกันนะตรงนี้ก็ฝากไว้ว่าการนอกจากการอุทิศบุญแล้วเนี่ย ยังมีการเบิกบุญนะเบิกบุญที่เราทำมาตั้งอดีตชาติมาใช้นะมาเอามาเพื่อแก้ไขปัญหาชีวิตให้กับเราเมื่อแก้ไขปัญหาชีวิตกับเราความเจริญรุ่งเรืองก็เข้าสู่ตัวเราเมื่อแก้ไขปัญหาในเวรได้นะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ที่เคยแนะนำไปสิ่งที่เคยผมบอกไปนะฮะ ญาติธรรมนำไปใช้แล้วก็ให้เกิดประโยชน์นะในส่วนของตรงนี้นะที่ทำเทปมาทั้งหมดนี้นะครับก็เพื่อที่จะให้ญาติธรรมเนี่ย นำไปใช้ ไม่ต้องไป เดือดร้อนนะผู้ที่มีความรู้ความสามารถนะ ให้วุ่นวายในนี้ก็สามารถแก้ไขปัญหาหรือว่าอยากได้ความเจาะจงก็ไปหาครูบาอาจารย์นะที่ท่านมีความรู้ความสามารถนี่ก็ อีกระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับก็จะมีอยู่2วิธีที่ผมบอกไปก็คือการอุทิศบุญกับการเบิกบุญนะสำหรับในเทปต่อไปนะครับก็จะพูดถึงเรื่องของ ทำอย่างไรบ้างให้เกิดบุญหรือว่าแสงบุญเกิดยังไงมีญาติธรรมถามมานะครับสำหรับเทปนี้นะครับผมมาน้อยบัญชาเทพกับคุณออดดี้นะครับก็ได้พาญาติธรรมมาชมบรรยากาศภายนอกนะสถานที่นะวันนี้ก็แดดร่มลมตกครับเทปนี้ก็ขอ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ